ทำอะไรคะ เอ้า อ่ะ ไม่ สวัสดีค่ะ สมาชิกบ้านเราวันนี้นะคะก็ มี3ตัวนี่นี่ แก้วเมียวเมียว อย่าทำน้องอย่าทำน้องจันพร ออกกำลังกายก่อนกินข้าวปะ กินข้าวกัน ใครไม่นั่งไม่ให้กินข้าวนั่งลง นั่ง หนึ่ง ทำอะไรอ่ะ จันพรเหมียว ทำไมลูก อยากกินหญ้าเหรอ ใคร อันนี้เนี่ย โย ตอนนี้ก็นะคะรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกนะคะ FC มืดฝนมาแล้ว น่าจะเป็นเวลาเดิม น่ากลัวมากเลยมุกตา เราจะให้ข้าว น้องหมากันนะคะ ตอนนี้ อะไร อ่ะ ใครนั่งเรียบร้อย ไม่จะให้ข้าวกิน เหมียววุ่นวายน้องเหมียวเหมียวมาน้องเหมียว รักกันอยู่กันแค่3ตัวต้องรักกัน เข้าใจบ่ นั่นน่ะ มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราเรียกมากินทั้ง3ตัวให้สิโอ้น่าฮักจริงเราบ่เคยเลี้ยงแมว อ่ะจอนจอน มาเร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะให้ตัวใหญ่กินก่อนอันนี้กับข้าวน้องนะคะ อ่ะ อันนี้พิเศษหน่อย ให้กินแซ่บๆนั่นจักมือ เมียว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  ใครดื้อแม่ไม่ให้กินนั่งลงนั่ง นั่งลงก่อน มันเหนียวเห็นไหมน่ะนั่ง จอนนั่งลง นั่งลงก่อนลูกนั่งลง ข้าวยังร้อนอยู่ ไปนี่ นี่เนาะ รู้เรื่องนี่นี่น่าเลี้ยงนี่นี่ เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ให้กินในหม้อให้กินในจานเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหนียวนี่เหมียวเหมียว อย่าไปกินใกล้เขาเขาจะกัด เวลาหิวเขาไม่เหมือนเราดิหิวไหม อย่างนี้เราก็ให้ กินนะ สามหนุ่มสามมุม คนละมุมเลยนะคะ เลี้ยงใส่กันเลยเนาะนะคะจะฮักกันแพงกัน เวลากินข้าวเรียกปุ๊บเขาก็จะมาพร้อมกันเลยนะคะ น่ารักมากเลย เหมียวกินได้ไหมลูก เหมียวกินได้ทุกอย่างนะคะ ขอให้เป็นกับข้าวขนมนะกินหมดนะคะ ยังนึกอยู่ว่าใช่แมวหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกละ รีบกินเด้อ เดี๋ยวจะมี เพื่อนบ้านมาก่อนนั่นนี่มากัดนั่นนี่เราต้องเฝ้านะคะ มันจะมีหมา หน้าด่างๆสองตัว ค่ะให้ข้าววันละครั้ง ก็ยังกินไม่หมดนะคะ กินเยอะนี่นี่ นี่จ้า แม่จันฟอนกินตะกับ กินข้าวด้วยสิ ต่อไปแม่จะไม่ให้กลับแม่ให้กินแต่ข้าวเนี่ย เติม มันมีเติมด้วยนะคะ เป็นเด็กไม่อิ่มนะไม่อิ่มแล้ววุ่นวายบ้านอื่นนะ นี่หมดยัง สิ กินยังไงเจ้า แง่น้องเหมียว กินของเจ้าของเลยไป ของตัวเองไม่มีเอาให้หมดแล้ว เยอะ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  ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเดี๋ยว พวกนี้มันห่วงขึ้นมาว่าจะกัด ลมฝนเริ่มมาแล้วนะคะ ท้องฟ้ายามแลงนะคะที่จำปาดงวันนี้ อันนี้เป็นโซนหลังบ้านของเรานะคะ กินให้อิ่มเด้อกินให้หมดเลย เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ พอดีมันจะมีน้องหมาสองตัวนะคะมาจากข้างล่างนะคะค่ะนะคะมันจะมีเถียงนาเถียงหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ถ้าเราไม่เฝ้านะคะ ก็จะมากัดน้องหมาเรานะคะ วันนั้นแอลเจอค่ะมากัดนะคะมันจะเป็นหมาตัว ไม่ใหญ่แต่เข้ามา เป็นทีม บรรยากาศยามแลงวันนี้นะคะก็ ฝนจะตกนะคะ อัปเดตเนาะ หามุกตา สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นคลิปนะคะให้ข้าวน้องหมาเนาะนะคะ เดี๋ยวให้ด้วยกันนะคะทั้ง3ตัวนะคะไม่มีว่าแมวกินก่อนหมากินก่อนนะคะเราให้พร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะ ตามยถาบรรดาศักดิ์เนาะผู้ใดตัวใหญ่ตัวน้อย
ถ้ามันหนัง
อะไรคะ
ให้
น้ำมุกตาโปนะ
อาปาเฮตุอาปาเฮ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจนะคะ
ตาม
ฝากชม คลิปย้อนหลังให้น้องมุกตาพาเพลินด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
แชร์ตาม แชร์ตามมา